นายพรานใหญ่ นะครับที่จะพิจารณาในเรื่องกระบวนการในเรื่องของสนับสนุนนิดเดียวนะครับว่าในพิธีการเพราะตอนนี้รอท่านในอำเภอบ้านนานะครับ ท่านนี้ครับ ควายในการ นะครับผสมข้อตรงนี้
อีกเรื่อง
เข้าร่วมประชุมขอขอบพระคุณท่านปศุสัตว์เขต 2เป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการ โครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริที่กรมปศุสัตว์ได้ดำเนินการอยู่ในปัจจุบัน พุทธศักราช 2522 จนเกษตรกรที่มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นในอนาคตดำเนินงานที่ผ่านมาสำนักงานปศุสัตว์เขต 2 จึงได้จัดประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติประกอบไปด้วยเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการการสมควรแล้วในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่าน
ครับแล้วก็ผู้เข้าร่วมประชุมสัมมนาทุกท่าน ผมมีความรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิด การประชุม
เกี่ยวข้องนะครับ ตรงนี้อย่างที่บอกครับใน สัญญาที่จะ ย้ายสัตว์โดยพลการได้การย้ายเนี่ย แต่ ถ้า ตามระเบียบตามเงื่อนไขของ สัญญาเลยครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเราก็ต้องมีการมาตรการที่จะ ป้องปรามหรือ
อย่างผมได้วัวไปแล้วของรอบที่แล้วแต่ทีเนี้ย ผมก็ไปเอาญาติที่รู้จักกัน เอาชื่อแล้ว